สวัสดีค่ะ เดินทางอีกแล้วค่ะวันนี้ จะถามแผนกขับรถว่าเป็นยังไงทำไมชอบเดินทางจังเลย แผนกขับรถ
เดินทางเพื่ออนาคต
<laughs> ถ้าวันนี้แม่น่ากดอยู่
อนาคตอนางอ ครับต้องทำมาค้าขายครับ ทำมาค้าขายหาเงิน เลี้ยงชีพครับ
ถ้าไม่หาล่ะ
ไม่หาก็ไม่มีกิน
ไม่หาก็ไม่มีกิน แล้วต้องหาเงินนะ
ต้องหาเงินจ้ะต้องหาเงิน
เพื่อเลี้ยงชีพตัวเอง เพื่อความอยู่รอด ใช่ไหมคะ โอเคนะ เมื่อยบ่ถามเนี่ยขับรถแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ขับแต่รถนี่
มันเป็นความเคยชิน
อันเคยชินแล้วบ่นี่
แม่นล่ะพี่น้องเคยชินแล้วพี่น้อง
เอา เคยชินแล้วแม่นบ่
แม่นแท้
ถ้าบ่ชินนี่เฮ็ดจั่งใดถ้าบ่เคยชินนี่
โอ้ยเบิ่งข้อยขับรถมาตั้งแต่อายุ10กว่าปี จนเฒ่าปานนี้ล่ะ
จนว่า เกษียณแล้วแม่นบ่
โอ้จนจะมีเงินเดือนแล้วเด้อ
เงินเดือนคนแก่นี่เนาะ
โอ้เงินเดือนวัยรุ่นตอนนี้
<laughs>
เงินเดือนวัยรุ่น
จนว่าได้เงินเดือนวัยรุ่นแล้วว่าติ
ขับมาตั้งแต่10กว่าปีมันก็เคยชินแล้วเนาะปานนั้นเนาะ
อืม
แต่ฝนตกแดดออกจากลุยป่าลุยดงขี้ตมขี้ตม
อ่า
เหลือแต่ ขับเครื่องบินกับรถไฟนะ
โอ้ขนาดนั้นเชียวเหรอ
<laughs> อยากไปขับนำเพิ่นอยู่
เพิ่นสิให้เราขับบ่ล่ะคันบ่จ้างขึ้นไป จ้างขึ้นสิจักร้อยบุเนาะสิบ่จักร้อยล่ะต่อคนสิบ่200 300ก็ว่าไปเนาะ
ขับรถไฟบ่
บ่ขับเครื่องบินแหล้ว
โอ้
บ่
โอ้ 200 200 200มีอยู่เดี๋ยวพาไปเที่ยว
เครื่องบินปลอมเครื่องบินปลอม
เดี๋ยวพาไปขับเครื่องบินเด้อ
โอเค
มีเวลาไปขับเครื่องบิน เป็นกัปตันเองเลย
<laughs>
สนุกว่า
คนเรานี่ ต้องดำรงชีพหรือดำรงชีวิตเนาะ ถ้าบ่เดินทาง เราก็ทำมาค้าขายบ่ได้เนาะเราก็ต้องไปซื้อของเราบ่ได้สั่งแม่นบ่ล่ะเราก็ต้องไปเลือกเองซื้อเองเนาะมาขายเนาะแม่นบ่ เขาเอิ้นว่าทำมาอาชีพ หาไปกินไป สู้ไป นี่แหละเพิ่นว่าชีวิตบ่สิ้นดิ้นต่อไป
นั่นล่ะ
ดิ้นจนถึงวันหยุดหรือวัน ถึง หยดสุดท้าย ของชีวิต เอา ถึงเวลาแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณค่ะบ๊ายบายหน่อย